สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ หลังจากที่เราแช่ข้าววันหนึ่งนะ แล้วก็แช่ข้าว 1 วันเสร็จปุ๊บ เอาขึ้นมาพักให้มันหมาด ให้หน่อข้าวนะครับ นะ ให้ต้นข้าวอะ ให้เม็ดข้าวมันแทงหน่อมานิดๆนะครับ แล้วก็เอามาหว่านนะครับ อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งปล่อยน้ำออกนะครับ เห็นอย่างนี้นะ ลมนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเม็ดข้าวเขาเนี่ยเขาจะจมลงไปนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเม็ดข้าวเขาจะจมลงไป เพื่อที่ไม่ให้หนูนกมากินนะครับ นะ เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะเอาน้ำออกนะครับ จะขังน้ำออก ทำบนไร่อย่างเงี้ย มันง่ายนะครับ น้ำมันแห้งง่าย มันไม่เหมือนที่นานะครับ ยังไงก็ไม่แห้งนะ ถ้าไม่ให้น้ำแห้งเลยนะครับ ถ้าไม่เอาน้ำออกนะครับ ก่อนเม็ดข้าวจะขึ้นเนี่ย เม็ดข้าวจะเน่านะครับ นะครับ เม็ดข้าวจะเน่า 3 วันครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาน้ำไม่ออกอะ ไม่ว่าฝนจะตกหรือว่ายังไงก็ตามนะครับ เม็ดเน่านะครับ นะ เนี่ยเดี๋ยวผมก็หว่านสองแปลงนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ข้างบนก็จะทำข้าวโพดนะครับ นะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจะสูบน้ำออก ยังไม่รู้เลยว่าจะตั้งเครื่องตรงไหนนะครับ อาจจะแถวนี้แหละ อาจจะแถวนี้แหละนะครับ ก็จะประมาณนี้ ตรงนี้มันน้ำออกไปไหนไม่ได้นะครับ เนี่ยน้ำตรงนี้มันออกไปไหนไม่ได้เลย ทำข้าวโพดก็ไม่ได้เนี่ย เวลาทำข้าวโพดก็น้ำก็ท่วมไปถึงข้างบนนู้นอย่างเงี้ย เนี่ยน้ำตรงนี้ก็ดันมาเนี่ยครับ เนี่ย ตรงนี้มันสูงกว่านะ ป่าองป่าอ้อยก็เข้ามานะครับ ก็เลยตัดสินใจทำข้าวนะ ก็โอเคนะครับ ให้ดูเพียงเท่านี้นะ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ